โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมชาวทุกคนนะชาว construction นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการ ทำงานต่อเลยนะครับท่านผู้ชมผมยังไม่ได้ข้ามเลยนะงานนี้ โอ้รู้สึกว่าใกล้จะจบแล้วนะครับ แม่ เดี๋ยวผมจะทำการอันนี้คือเราวิดีโอที่แล้วเราขุด เราเทพื้นนะครับแล้วก็ไปเอาของนะครับแล้วก็ รอยเราขุดนี้เพื่อทำระบบไฟฟ้าใต้ล่างนะครับผมใต้ดินนะครับผม แล้วเวลา service จะลงไปยังไงวะ ต้องยกออกอะไรอย่างนี้เหรอเดี๋ยววิดีโอนี้ก็จะถมนะครับท่านผู้ชมผมเพิ่งเคยเจองานถมปกติภาคนี้มันไม่มีมันไม่ใช่เหรอ ปกติภาคนี้มันไม่ใช่ถมนะแต่ว่าเพิ่งเคยเจอครับผมมาก็เดี๋ยวจะถม ปกติมันจะถมให้เองนะครับ โอ้โหดันไม่ไปดันไม่ไปดันไม่ไป ดันไม่ไปครับ ดันไม่ไปเลยว่ะ นี่ครับถมครับ ถมท่อครับผม อันนี้คือภารกิจเขาให้ถมเองเลยนะเขาให้เราถมนะครับ ภารกิจเขาให้เราถมเองเลยนะเนี่ย ถือว่าสุดยอดเลยสุดยอดเลยเขียนถมครับผม หรือจะขุดถมก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน คือมันดันไม่ไปอ่ะ <laughs> มันหนัก นะครับผมต้องขุดเอาตักเอานะครับผม มา อ๋อร่องนี้ก็คือเป็นร่องที่แบบว่า ต่อไฟฟ้าจากที่อื่นนะครับอ๋อโอเค เสร็จแล้วท่านผู้ชม ไปยัง 70% เอง80แล้ว ปึ๊บอ๋อต้องตักออกด้วยนี่มา ต้องตักออกเอ้ยทำไมมันลดลงเรื่อยๆวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมันลดลงเรื่อยๆวะ ฮะแปลกๆแล้วเนี่ยท่านผู้ชม ทำไมเปอร์เซ็นต์มันไม่เพิ่มอ่ะ เดี๋ยวผมไปเคลียร์ก่อน เดี๋ยวมันต้องเขี่ยนิดนึงนะครับผม เขี่ยเป็นสีของสีเขียวนะครับท่านผู้ชมครับ97 98เฮ้ย100เถอะนั่นแหละ เอารถออกนะครับผมเสร็จเรียบร้อยครับเขี่ยถมเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอ้ยจอยก็ลวนแม่งดันไม่ไป มาดูกันว่าทำเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ชวบ โอ้ยุบยุบยุบโอ้โห โอ้อะไรวะเนี่ย สีส้ม2สีม่วง4นะครับผม สีน้ำตาล1นะครับ ขุดได้ปะเนี่ย โธ่อะไรวะขุดไม่ได้ สีม่วง4นะครับผม สีน้ำตาล1โอเค วางกันไปครับวางกันไป เอาวางไว้ก่อน อันนี้น่าจะเป็นเทกรอบนะครับไอตัวสีส้มนี่คือเทกรอบนะครับ สีม่วงน่าจะเป็นแผ่นไม้นะครับ โอ้โหเรามีรถขุดคันเดียวนะครับทุกคนแล้วก็รถปูนนะครับ2คันแล้วก็รถขนของ <laughs> แม่ทำงานนี้เสร็จเลย โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับผม ไม่น่าเชื่อท่านผู้ชม โอ้ รถขุดคันเดียวเนี่ยมันอเนกประสงค์จริงๆวะ เนาะอเนกประสงค์มากๆเลยนะ รถขุดเนาะ เป็นรถที่แบบว่า ทำได้แบบว่าหลายอย่างมากอะ มัน control แบบว่าเขาเรียกว่ามัน control แบบว่า อิสระครับท่านผู้ชมหมุนรอบตัวอะไรเดินไปไหนก็ได้แล้วก็ ทำนู้นทำนี้อยากคงอยากเขี่ยอยากตักอยากยกอยากอะไรทำได้หมดครับ อยากขุดดินทำได้หมด นะครับยกก็ได้นะแทนรถเครนใช่ไหมยกของหนัก ของที่แบบว่าไม่หนักมากอะไรเงี้ยทำได้นะครับมันอเนกประสงค์จริงๆเป็นรถที่แบบว่า ครบเครื่องจริงๆนะครับผม เนี่ยเห็นไหม ตามจริงงานแบบนี้ต้องเป็นงานของเครนใช่ไหม ใช่ไหมท่านผู้ชมของเครนเล็กใช่ไหม แทนที่จะเอาเครนเล็กมาไม่ต้องครับรถขุดคันเดียวครับผมทำได้ทุกอย่างเครนทำอะไรได้ยกได้อย่างเดียว นะครับผมคือมันเป็นรถที่แบบว่าอเนกประสงค์มากๆครับเป็นรถแบบเหมือนรถเทวดาเนาะเอาง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปแก้เชือกนะครับผมก็น่าจะเทปูนนั่นแหละดูจากทรงแล้วนะครับผมกำลังแกะเชือกอยู่นะครับนั่นไงโอ้โหเทเยอะเหมือนกันนะเนี่ยลูกพี่เดี๋ยวเอามา ไป เทพื้นเหมือนเดิมครับผม โอเค ถอดออกก่อน มันรบกวน ยืดออกให้หมดยืดออกให้หมด โอเค เอาเฮ้ย อ๋อโอ้โหมันยังไม่ถึง <laughs> อ๋อนึกว่าอะไรแม่นึกว่ามันเทไม่ได้ นึกว่าต้อง เทปูนพิเศษอีก เทต่อเลยครับผม นึกว่าต้องใช้ปูนแบบพิเศษเฮ้ยไม่ถึงเหรอ เอาดีๆไม่ถึงนะ ไม่ถึงจริงๆว่ะท่านผู้ชมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยวิ่งอ้อมมา ผมจะไม่ข้ามนะครับท่านผู้ชมจะไม่ข้ามเลยจะไม่ข้ามเลย โอ้โห รถส่งปูนคันนี้คือไม่มีที่ติเลยครับตั้งแต่อัปเดตมาผมยังไม่ติสักคำเลยดีทุกอย่างครับ โคตรสะดวก นะครับผม รถปูนธรรมดากับรถส่งปูนนี่ถ้าไม่แบบว่าไม่ใช่ตึกสูงๆนี่แทบจะไม่ได้ใช้อ่ะ นะครับผม แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับถ้าไม่ใช่แบบว่าสูงๆอะเนาะ ต้องสูงแบบว่าสูงมากจริงๆอ่ะถึงจะได้ใช้นะครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหหมดก่อนอะไรมา โอ้หมดเยอะเหมือนกันเนาะ หลายคิวมากเลยเนี่ยท่านผู้ชม หลายคิวมากเลย น่าจะหมดโอ้โหผมคิดว่าน่าจะไปเกือบแสนนะท่านผู้ชมเนี่ย ถ้าจ้างเทจริงๆนะ ไม่เกือบแสนก็ประมาณ 6-7 หมื่นนะเนาะเทแค่นี้นะ สั่งซีแพ็คมานะ โอเคว่ากันไปครับผม เอาเฮ้ยเอาแล้วมึงจะเก็บทำไมนะโอ้โหไอ้นี่มึนอะไรวะเนี่ยเอาแล้วยังไงต่อวะเนี่ย แล้วจะเก็บทำไมวะเนี่ยโอ้ เอาแล้วมึงจะเก็บทำไมอ่ะ เอา เออมึนว่ะเฮ้ยแล้วจะเก็บทำไมอ่ะ ก็เทไปเลยจะเก็บทำไม โอ้โหมึนชิบหายเลยวะ อ๋อมันคิดว่าเราพับเก็บ อ๋อมันไม่คิดว่าเราพับมาที่ใกล้ๆไม่ใช่นะมันคิดว่าเราพับเก็บครับผม โอ้โหอะไรวะ ดูอย่างนี้แล้วกันเนาะ แวบอ่ะ เอา อ๋อมันต้องทำอย่างนี้อ๋อต้องทำสูงๆเอง อะไรวะเนี่ยโอ้ ต้องทำสูงๆนะครับผม ทำสูงๆแหม ต้องทำสูงๆเทไป เดี๋ยวเราอ้อมไปเทฝั่งนู้นนะครับทุกคน คือตรงนี้ต้องเทให้มันร้อยจริงๆนะ ต้องเทแบบว่าให้มันร้อยจริงๆนะ ไม่ใช่แบบว่า เห็นเศษเหล็กไม่เอานะเศษเหล็กเห็นเศษเหล็กก็ไม่ได้นะ เราอ้อมไปฝั่งนู้นกันนะครับผมเห็นเศษเหล็กก็ไม่ได้นะครับมันเขาไม่ให้นะครับผม เขาไม่ให้จริงๆนะผู้ชม คือ โอเค วางได้ปะเนี่ยได้ ทำไมมันยกช้าอย่างนี้วะเนี่ย มันเร็วๆกว่านี้ไม่ได้หรือไง โอ้โห อะไรของพี่เนี่ย นั่นแหละ ปึ๊บเทไปอุ้ยจะเก็บทำไมอ่ะเอ้า โอ้แล้วเทใกล้ๆเทไม่ได้อีกโอ้ อะไรวะเนี่ย ไม่รู้จะร้อยหรือเปล่านะครับ96 97 97 98โอ้99 100เถอะพี่100เถอะ โอเค100แล้วครับผม โอเคครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ปิดไว้เพียงเท่านี้ครับเขาบอกว่าให้รอรถออกเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับผม เจอกัน EP ต่อไป นี่ครับผม ว้ายสวยจังเลยรถไปเอาที่ไหนอ่ะ อ๋อเหมืองไม่ใช่เหมือง โอ้โคตรสวยเลยว่ะ โอ้โคตรสวยเลยทุกผู้ชม โอ้โหแค่เห็นแค่นี้ยังสวยแล้วอ่ะ อ๋อต้องวางแบบเป็นชิ้นเป็นชิ้นอีกนะครับผมแล้วก็อันนี้อีกโหโอเคโอเคเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับ อาจจะต้องได้ใช้เครนนะครับผมสวัสดีครับ